กาญจนบุรี คึกคัก สหกรณ์พนมทวน เจ้าภาพจัดครบ 108 ปี วันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2567 น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่สหกรณ์อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมใจกันจัดพิธี วันสหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย โดยเวลา 4:30 น.นายพิชัย ปานแก้ว สหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี นายอานนท์ หอมทวนลม ประธานสหกรณ์การเกษตรพนมทวน จำกัด ร่วมกันเปิดกิจกรรม เดินวิ่งเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง และเกิดรักความสามัคคีกับหมู่คณะ โดยมีหน่วยงานต่างๆ ตลอดกับพาครอบครัวไปเข้าร่วมเดินวิ่งเกือบ 300 คน ในระยะทาง 5 กิโลเมตรเศษ และ 3 คนแรก ใช้เวลาเพียง 15 นาที วิ่งกลับมาเข้าเส้นชัย คว้าเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลไปครอง ต่อมาเวลา 7:40 น.ทางสหกรณ์พนมทวน เจ้าภาพ ได้จัดทำบุญเลี้ยงพระจำนวน 9 รูป เพื่อถวายแด่พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย อีกทั้งเป็นสิริมงคลแก่สหกรณ์พนมทวน และเวลา 8 นาฬิกา ทีมสหกรณ์จากหลายหน่วยงานต่างๆ ได้เข้าร่วมเดินพาเหรด โดยมีรถประดับดอกไม้แห่พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระบรมฉายาลักษณ์ของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย รวมถึงถือป้ายเขียนข้อความครบ 108 ปี พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย รวมถึงข้อความให้ประชาชนเกษตรกรงดการเผาทุกชนิดหลังเก็บเกี่ยว เช่น ตอนาข้าว ไร่อ้อย รวมถึงวัชพืชอื่นๆ เพื่อช่วยกันลดค่า PM 2.5 ซึ่งเวลานี้จังหวัดกาญจนบุรีติดอันดับต้นๆ โดยขบวนได้เดินจากบริเวณหน้าโรงเรียนพนมทวน ไปยังบริเวณสหกรณ์พนมทวน สถานที่เจ้าภาพจัดงาน โดยมีหน่วยงานจากสหกรณ์ต่างๆ เข้าร่วมพร้อมกับรถเครื่องเสียงดังกระหึ่ม สร้างความมัน มีเจ้าหน้าที่จากสหกรณ์ต่างๆ เต้นกันจนลืมอายุเหงื่อท่วมไปตามๆกัน ต่อมานายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางไปเป็นประธานถวายพานพุ่ม ร่วมกับหน่วยงานสหกรณ์ เพื่อสักการะร่วมพิธีวางพานพุ่มหน้าพระบรมรูป ร่วมน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย 26 กุมภาพันธ์ของทุกปี ถือเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ โดยเป็นวันที่ขบวนการสหกรณ์ทั่วประเทศ ร่วมใจกันน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย เสร็จจากการถวายพานพุ่ม โอกาสนี้ นายวุฒิพงษ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้อ่านสารของนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานสหกรณ์ดีเด่น เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2567 และสุดท้ายมีการส่งมอบธงให้กับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเจ้าภาพในปีต่อไป สำหรับการจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทยขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งได้แก่ สหกรณ์วัดจันทร์ ไม่จำกัดสินใช้ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2459 หรือเมื่อ 108 ปีที่ผ่านมา และได้ส่งเสริมให้มีการแพร่ขยายแนวคิดและวิธีการสหกรณ์ไปทั่วประเทศ ยังประโยชน์ให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และยังส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอีกทางหนึ่ง ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน